สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมในช่อง Beble Channel ครับ และวันนี้อยู่ในเกม Solo Leveling ARISE นะครับทุกคน ตัวละครใหม่มานะคน เราจะมาเปิดหาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเรามีตั๋วอยู่ร้อยเจ็ดการันตีที่แปดสิบคิดว่าจะได้ไหม ข้อมูลอัตราการ drop ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต้องได้แหละ <sighs> ขออย่าถึง คือผมขอแค่ตัวเดียวนะทุกคน ผมไม่อยากใช้ตั๋วเปลืองไป ไม่มาจริงเหรอ Yes sorry โอเค นิ่งกึบ ผ่านไปแล้วครับ สิบโลแรก มา ไม่นะ โอเค นิ่ง สามสิบ <coughs> มาหน่อยเถอะ โอ้ สี่สิบ สคริปต์แม่งเลย เฮ้ย กูไม่ได้อยากได้ กูอยากได้ทันเตอร์ โอ้ย ชิบหายแล้วทุกคน การันตี ถึงการันตีไหมเนี่ย ไป ผมไม่อยากใช้เพชรด้วยนะ สคริปต์ มาหน่อยพี่ ขอก่อนการันตี ไป ใจร้อนครับ วัยรุ่นเลือดร้อน มาหน่อยครับ ไม่มา บายบาย เฮ้ย
あなた、本当に運がいいわね。
ใช่ไหมเนี่ย
わ。おめで。
yes
Nice.
จีน่า เสียไป เจ็ดสิบ ตั๋วทุกคน ได้มาหนึ่งตัวแล้วก็ได้ปืน ปืนกระหลงโป้งหรือเปล่าไม่รู้ ปืนสกาดี ธาตุน้ำ แต่ผมก็มีสมุดแล้วไง ผมไม่ได้อยากได้ เจ็ดสิบครั้ง ได้อยู่ ไหนก็มาทุกคน เปิดหาอาวุธ hunter เลยดีกว่านะครับ ไป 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 เฮ้ย มีลูกแก้วสีฟ้า ลูกแก้วอะไร ตัว เอ้ย ตุ้ย ลูกแก้วกาชาปอง เออ หลอน ไป ถ้าได้จะเป็นสีอะไรทุกคนผมก็ไม่เคยได้เฮ้ยสีทองมาหนึ่ง ข้ามแม่งเลยได้หนึ่งอัน เศษหนึ่งอัน ได้ตั๋วสองใบ ไป สีทองอีกแล้ว สีเหลืองเปล่าเออ เฮ้ย สามสิบอ๋อการันตี นี่ดีใจเหรอ หลอนทุกคนหลอน ข้ามเลยไหมเนี่ย ข้ามเลยแล้วกัน มีโอกาสได้ไหมครับทุกคน ชิ้นเนี้ย ชิ้นสมบูรณ์เนี่ย มา จบอีเวนต์เราน่าจะได้นะทุกคนไอ้เนี่ยอาวุธของจีน่า ได้อยู่แล้วแหละ ถ้าเล่นทุกวันนะทุกคน สอง อุ้ยสามลูก สวยงามมาก ตรงนี้ได้อีกอันหนึ่ง ได้เศษมาเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบเก้าอยากได้สัก เอาให้ครบอ่ะทุกคนขาดอีกห้าสิบเอ็ด ว่าแย่จังก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Beble ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับทุกคน โอ้โห